สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเท่399 ครับ วันนี้จะมารีวิว CRF300l ไม่ใช่ 399 นะ 399 นี่คือเรียกกันมาเฉยๆก็จะมารีวิวจากประสบการณ์ที่ใช้งานมาประมาณ 3 ปีนะครับ รถผมก็เป็นปี 2021 นะครับ
รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นรายการที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนี่ ไอการใช้งานหลักของผม ตอนแรกก็ซื้อมานี่เพื่อเข้าป่าเลยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนกันนี่เข้าป่าเยอะ แต่ว่าใจเราอะไปยกล้ออเมริกา แต่ว่าแม่งไม่มีเพื่อนขี่ ก็เลยหลักๆก็คือเข้าป่าแรกๆนะประมาณ 3 เดือนแรก โอ้โหพอเข้าไปเข้ามาแล้วรถเริ่มพังรถเริ่มทรุด3 เดือน 4 เดือนนี่คือแบบ สงสารรถนะครับ ก็เลยไปเจอเพื่อนอีกคนนึง ตำนาน YZ นั่นนะ ตั้งแต่เจอจันเอกพูดเลยตั้งแต่เจอจันเอกนี่คือแบบเฮ้ยอะไรวะเหมือนเราเจอพวกอ่ะ เอาจริงนะจากที่แบบเข้าป่านี่ก็คือหลังๆลืมมายกล้อละ หลักๆก็คือเป็นยกล้อครับ สำหรับประสบการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ของผมก็ โอ้โห ถ้าเกิดจะให้ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็เป็น10 ปีนะครับ แต่ว่าจริงจังกับวิบากก็เพิ่งมีเนี่ยประมาณ 3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะครับ ในระยะเวลา 3 ปี อันนี้ก็ซื้อมาตอนที่ราคา 145,800 บาท ก็เป็นราคาที่ดีนะครับ ผมว่ามันเป็นรถที่จับต้องได้ เพราะว่ามันผ่อนได้ ตอนนั้น คือเรามีรถซิ่งไง เรามีรถซิ่ง2-3 คันก็ขายหมดเลย เอามาดาวคันเนี้ยดาวผมดาวมา40,000นั่นเนี่ยส่งเดือนละ3,000ครับ
ของแต่ง
ของแต่งโอ้โห ของแต่งตอนแรกหมดเป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมถอดออกเลย พอมาอเมริกาปุ๊บถอดหมดเลย ตอนนี้เหลือแค่ท่อนั้นที่เป็นของแต่งเนี่ย
ของอะไรที่เคยถอดบ้าง การ
ที่เคยถอดนี่คือกาดท้อง กาดแฮนด์ อะไรวะกาดบากกาดท่อ
บัง บัง
แล้วก็บังโซ่บังฝุ่นเนาะ
บังโซ่แล้วก็บังดิสอะไรดิส
กาดดิสเนี่ยครับ นี่ พวกเนี่ยแต่ก่อนพวกเนี้ยผมเคยใส่หมดเลยนะ พอมาอเมริกาผมถอดทุกอย่างเลยเหลือแค่ท่อที่เป็นท่อแต่ง
ถอดเพื่ออะไร
คือไล่เบาครับ คืออยาก ให้มันเป็น feel รถสูตรเพราะว่าเดิมๆนี่แม่งโคตรหนักเลยนะ สำหรับ สมรรถนะของคันนี้ผมบอกเลยว่าเหลือๆครับ ใครที่ว่าคิดจะซื้อปีนี้นี่คือ คุ้มราคา ลูกสูบอะไรแบบเท่าไหร่วะก็ไม่รู้อะ <laughs> ก็คือ300 ซีซีนี่คือสุดยอดนะครับ บิดไม่หมดเข้าป่านี่ ผมอยากท้าคุณเลย สุดคันเร่งยังไงคุณก็ขี่ไม่หมดครับ สามารถตามรถสูตรได้เลยนี่ถ้าเกิดคุณมีแรงขี่นี่ สมรรถนะคือผมให้เต็มที่ ครับสำหรับสมรรถนะสำหรับการควบคุมรถนะครับก็ถือว่าอยู่ใน การควบคุมที่ง่ายเพราะว่า แต่รถมันจะมีช่วงที่มันไม่ค่อยดีต้องมาเสริมเบาะเพราะว่า ส่วนมากในป่านี่ เบาะมันต้องทำเป็นตรงๆแบบนี้ให้มันเหมือนรถสูตรเนี่ยเดิมๆมันจะมาแบบนี้เลย มันจะควบคุมยากหน่อยเวลาเราจะ เขาเรียกว่าอะไรสไลด์ตูด เวลาเข้าโค้งสำหรับสายป่านะแต่พอผมมาอเมริกาก็ จัดเบาะใหม่เบาะเรียบสไตล์มอเตอร์คอร์ส
เบรกประสิทธิภาพดีไหมครับ
เบรกประสิทธิ์สำหรับเบรกนะครับ เบรกหน้านี่ผมว่าโอเคแต่เบรกหลังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังสู้พวกยามาฮ่าไม่ได้ จากที่ใช้งานจริงและเคยลองใช้ของ WR
เอาจากใจนะไม่ต้องอวย
ไม่อวยเลยก็คือเบรกหน้าแม่งดีแต่เบรกหลัง พูดถึงมันก็ดีแต่ว่ามันไม่ดีเท่าของยามาฮ่าเอาพูดตรงๆเลย ใช่นิชินเหมือนกันแต่แม่งไอ้ WR เบรกดีกว่า แต่ก็ดีก็ใช้ได้เลยครับ CRF 300L คันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่138กิโลนะครับ เบากว่าตัว 250L อยู่10กิโลนะ สำหรับผมถือว่าโอเคเลย คือเวลาเข้าป่ายก ไม่ต้องเอาถึงล้มก็ได้แค่การขี่ก็รู้แล้วครับคือเครื่องมันแรงแล้ว เขาเรียกว่าอะไรรถมันเบาเพิ่มมันก็ทำให้ขี่ดีเพิ่มจริงๆโอเคเลยครับสำหรับผม ยกล้อง่ายเลย ก็
2-3 ปีเนี่ย
สรุปเลยนะครับจากที่ผมใช้งานมา3เข้าปีที่3นี่ มันเป็นรถที่น่าซื้อที่สุดเลยนะสำหรับผมไม่ได้อวยนะก็คือถ้าเกิดแบบคุณมีงบกลางๆไม่เยอะมากแล้วชอบความแรงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบความแรงขนาดนี้คุณก็ไปเอาอีกรุ่นหนึ่งก็ได้รุ่นที่ต่ำลงมา แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบขี่ไกล off-road on-road เนี่ยขี่ไกลขี่ใกล้ไปตลาด ขี่ทริปเข้าป่ายกล้อโอ้ เนี่ยประโยชน์มัน20กว่าข้อนะคุณแฟรงค์จริงๆ ก็แนะนำเลยครับปีนี้ก็ยังน่าซื้อครับสำหรับปี 2024 CRF 300L ทั้งเพจก็ตอนนี้มีขายอยู่หนึ่งคันครับล้อ motard นี่ อันนี้เปิดราคามาที่ 139,000 อันนี้ขายนะครับเป็นแบบ motard เอาไว้ขี่บนถนนนะผมจะมีคลิปให้รีวิวเรื่อยๆ
ใช่ไหมใส่โชว์เลยไหม
เดี๋ยวใส่โชว์หน้ากล้องสักนิด สวยจริงครับคันนี้ใครได้ไปนี่คือแบบไม่ผิดหวังเอากล้องกำแพงเลยได้ไหมตอนนี้ คันนี้ก็เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกให้ดูนะครับว่าการใช้งานอะไรเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าคุ้มครับลดได้เยอะนะคันนี้ เปิดมาที่ 139,000 บาท แต่ว่าคุณทักผมมาคุณจะได้ลดอีกประมาณเป็นหมื่น ไม่รู้เพราะอะไรเพราะผมก็ยังไม่รู้ แต่ผมลดให้
ใช่ป้าผมเหลือบอกไป
ใช่ครับ ยังไงก็รีบมาจับมาจองนะครับ
โช้คโอลินนี่ได้ไหมครับ
โชคโอลิน ถ้าเกิดไม่เอาโชคนี่จะลดให้เพิ่มกว่านี้อีกครับอันนี้คือราคาตึงๆเลยนะนี่ที่ว่า139,000นี่คือราคาตึง แต่ว่าถ้าเกิดไม่เอาโชคนี่จะลดให้ได้อีก ครับเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มดีกว่า คุณอาจจะชอบมัน